วันนี้พาไปดูกล่องใบหน้าน้ำตาแตกนะครับ เป็นกล่องสุ่มที่เราสามารถสะสมโทเค็นแล้วก็เอาไปแลกของรางวัลได้นะครับ กล่องสุ่มราคากล่องละ 25 เพชร ด้านในกล่องเนี่ยก็จะมีของรางวัลใหญ่เป็นลายเพ้นหน้าน้ำตาแตกอันนี้นะฮะ นี่เวลาใส่ไปก็จะเหมือนกับคนร้องไห้กระซิกกระซิกอ่ะ นี่มันน้ำตาหรือท่อแตกครับเนี่ย โทรตามช่างประปาเดี๋ยวนี้เลยนะ น้ำงี้ไหลมาเป็นเส้นเลย ในกล่องก็จะมีของรางวัลอื่นๆรวมอยู่ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกลือสุดก็จะเปิดได้โทเค็นก็ต้องเก็บเอามาแลกนะ ใช้ 100 ชิ้นเลยนะเนี่ย มาลุยกันเลยแล้วกันนะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้กล่องนี้มันจะเกลือขนาดไหน วันนี้ผมจะสุ่มทีละ1,000 เพชรละกัน จะได้ใช้คูปองส่วนลดได้ 150 นะครับ 1,000 เพชรนี่ก็ประมาณ 40 กล่องได้ไหม ได้อยู่ ก็ลดไปเนี่ยจะเหลือ 850 เพชรนะครับ ปาบแรกมาฮะ 40 กล่องได้อะไร โอ้ ได้รองเท้าบันนี่ ไม่ได้อยากได้เลย ได้อะไรครับ ได้ทรงผมบันนี่ รอบนี้ผมรู้สึกอยากได้โทเค็นนะ ได้อะไรอีกครับเนี่ย ได้หน้ากาก ออกแต่ชุดที่ไม่ต้องการนะครับ เอาโทเค็นทีละ10 อันมาดีกว่านะ แม่ผมน่ารำคาญไอ้ป้ายนี้จริงๆ ตอนนี้มีอยู่ 54 อันแล้วนะครับ รอบ2 เอาอีก 40 กล่อง รอบนี้กดรัวเลย ปั๊บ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  เอ้ยแต่ชุดผู้ชายผมได้ไปกี่ชิ้นแล้ว ขาดเสื้อกับกางเกงเนาะ แต่ว่าไม่เอาหรอก เอาแค่ลายเพ้นหน้า อ่ะ เกินแล้วด้วย มี 129 ชิ้น ก็กดแลกไปเลยนะครับ สุดยอดไปเลย คุณได้รับ ลายเพ้นหน้าบ่อน้ำตาแตก ส่วนโทเค็นที่เหลือก็แลกเป็นกล่องชิ้นส่วนความทรงจำไปนะครับ เพราะว่าอนาคตเนี่ยเราได้ใช้แน่นอนอยู่แล้ว นี่นะฮะ ลายเพ้นหน้าเวลาใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สรุปราคานะ กิจกรรมนี้ผมโดนไป 1,700 เพชร หรือประมาณเกือบ 500 บาทเลยนะครับ โอ้โห GM ทำไมมาช่างเกลืออย่างนี้ฮะเนี่ย เกลือทุกกิจกรรมเลยจริงๆ ร้องไห้หาป้าเธอเหรอ <laughs> ก็วันนี้เดี๋ยวเอาลายเพ้นหน้าไปใส่เล่นในโหมดหัวโตกันนะครับ ไปดูซิว่าพอใส่ไปแล้วหัวมันขยายขึ้นเนี่ย มันจะเด่นขนาดไหนนะฮะ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ทำการสุ่มทีมมาเจอกับน้อนดีแต่หู น้อนใจและก็น้อนสโนว์แฮกนะ มี 2 ดาวด้วย 2 ดาวนี่เป็นอะไร นายพลหรือเปล่า เอาล่ะวันนี้เราลงกันที่เขตเพาะปลูกนะครับกับโหมดหัวโต โหมดที่ผมชอบเล่นมากที่สุดใน freefire แล้วนะฮะ ถ้าลองจากโหมดหัวโตไปเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกโหมดซอมบี้โหมดคนคลั่งอะไรประมาณนี้นี่ครับ มาเราได้เป็นปืนอะไรครับเนี่ยสะพายอยู่ที่หลัง โอ้ผมว่าน่าจะ A ดับหรือไม่ก็บาเรตแน่นอนสีแบบนี้ เอาล่ะมาดูกันว่าเราได้เป็นปืนอะไรนี่ครับ ว้าวได้เป็น AW และด้านหน้ามีคน เหรอมีคนเหรอ มีคนเหรอกระบอกเดียว <laughs> หัวทิ่ม กระบอกเดียวอ่ะ อุ้ย จะบอกว่ากระบอกเดียวก็เฟี้ยวได้แต่กลายเป็นกระบอกเดียวก็เกือบแตกได้นะเนี่ย ใครเขาหลอยมาจากข้างล่าง โธ่กำลังจะเฉิดฉายเลยไอ้นี่ สกัดดาวรุ่งเหรอสกัดดาวรุ่งเหรอ มาดี ดวลปะล่ะโคโน่อะ โคโน่หรือจะสู้แชมป์ปีนป้าย ไม่เลิกใช่ไหม หัวแตกไปอีกหนึ่งปึ๊บเอาแล้ว ดึงกันแล้วเหรออุตส่าห์ยิงล้มเอาไว้นี่รอบนี้ละล้มสองเลย เล็งอะไร เล็งอะไร เล็งอะไรน้อนหมวย ไม่รู้เรื่อง นี่ดูลายเพ้นหน้านะยิงไปก็น้ำตาไหลไปรู้สึกเหมือนเป็นแบบมือปืนเจ้าน้ำตายังไงก็ไม่รู้ ถ้าเอาถังมาลองนี่ผมว่าน่าจะได้หลายลิตรอะเผลอๆลองไปลองมานะมีเต็มโอ่ง เฮ้ย มาไงวัยรุ่น เอ้า <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน อุ้ยทำไมยิงไม่โดน ไอ้คนเมื่อกี้ยิง M79 โดนตัวเองแตก โสหน้านะ ไม่รู้เรื่องเลยนะเราอะ เอา A79 มาเสิร์ฟให้ถึงที่เลยนะแต่ว่าพื้นที่บนนี้มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเลยนะเนี่ยถ้าเกิดผมยิง M79 นี่เผลอๆจะโดนตัวเองนะ และตรงนู้น เห็นเงาแวบๆอุ้ยโดนด้วย นี่แน่โดนด้วยเฮ้ย โอ้โหไอ้หมอนี่ มันเอาจนได้เลยเว้ยเฮ้ย มีเพื่อนอยู่แถวนี้ไหมเนี่ยเฮลมีอุ้ยมาพอดีเลยนอนดีแต่หู เธอมาได้ทันเวลาพอดี thank you very much มากๆไอคนเมื่อกี้สงสัยจะแค้นเล่นไปเกิดบนป้ายกะจะมาเอาคืนให้ได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอลงมาก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกรอบ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูไอวอลกับ skin กล่องศพอันใหม่ด้วยนะได้มาจากโปรโมชั่นเติมเงินนะครับดูไอวอลกันก่อน นี่สวยไหมสีเขียวมรกตเป็นลาย Free Fire World Series นะครับมาเขียวทอง เฮ้ยแล้วใครเขาเล่นอะไรชั้น2นะ อุ้ยโดน <laughs> นักตึงหัว โอ้แล้วดูหัวผมดิอย่างโตน้ำงี้หยดติ้ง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 ร้องไห้หาป้าเธอเหรอ <laughs> แม่คิดไม่ผิดที่เอามาใส่เล่นในโหมดนี้เห็นลายเพ้นหน้าคือแบบว่าชัดมากเดี๋ยวขึ้นไปดูไอตัวชั้น2ก่อนเมื่อกี้โดนไปตูมเดียวล่างสลายเลย เฮ้ยดูกล่องศพด้วยนะครับ
Okay.
และนี่ก็คือ skin ใหม่กล่องดวงใจ Free Fire World Series นะเป็น skin ที่มองเห็นชัดอยู่นะมันมีแสงออร่าอยู่บนกล่องด้วยนะครับผมชอบกล่องสไตล์นี้นะมันไม่จมพื้นดี เฮ้ยเดี๋ยว มาแต่ไหนวัยรุ่นสวยเพื่อน โอ้ตกใจหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นใคร แวบๆอยู่หลังรถบรรทุกนี่ไง ขึ้นไปทำไมฮึ ขึ้นไปทำไมฮึเอ้าไอคนนั้นนี่หว่า <laughs> โธ่ไม่น่าเลยวัยรุ่นจะมาเอาคืนก็ดันตายเองอีกเหรอร้องไห้ไว้อะไรให้2 วินาที เฮ้ย สวยเพื่อน แม่เพื่อนผมนี่เป็นงานดีจริงๆนะดีแต่หู อย่าผวนนะ เอาแล้วเบอร์3น้ำใจไปโดนอะไรครับ และใครก็เขวี้ยงระเบิดมาครับเนี่ย นี่นายกะจะจัดการฉันด้วยระเบิดอย่างนั้นเหรอ อยู่ไหนวะเห็นว่าแวบๆนะ นี่ไงเรา ดอกเดียวแตกอะโหมดนี้ไม่ต้องห่วงเกราะมันหายาก ใช้กันเป็นว่าเล่นน่ะ เฮ้ย มาเด้โอ้เดี๋ยวนะ ยิงแรงจังอะนาย มาดีดีมาคุยกับ M79 ดิ สักลูกบ่
Nope.
รู้สึกจะมีแต่คนลงโซนนี้นะเนี่ยมันเริ่มจะมาหลายทาง ไปไหนละ ไม่ตายด้วยในคนเมื่อกี้ผมว่าเขาต้องมาชาร์จผมแน่เลย นี่ไงเล่นใหญ่เลยนะระเบิดอ่ะโอ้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  เล่นระเบิดเหรอ เล่นระเบิดเหรอ ไปไหนแล้ว นึกว่าจะดวลกันซะหน่อย ไปไหนแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนเปิดเทอม มูมุยไหมครับ ชื่อน่ารักเชียวมูมุยไหมครับ เอาละตอนนี้ได้ไป10 คิวแล้วแล้วด้านหน้ายิงกันไม่ยั้งเลยนะผมเห็นหลังบ้านฟาร์มด้วยมันจะมีคนลงมาชาร์จผมอีกหรือเปล่าครับเนี่ยแต่ตรงนู้น มันมีล่ม มันมี <laughs> กลางอากาศน่าสงสารเขาเลยครับ โอ้น้องใจผมล้มเป็นว่าเล่นเลย อุ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้หัวใครโผล่มา จะโชว์ยิงทะลุบ้านฟาร์มซะหน่อยโอ้แล้วเพื่อนผมล้มกันรัวๆไม่เป็นไรเพื่อนล้มแล้วก็รีบไปเกิดแต่ล้มมากไปก็ไม่ดีเพราะว่าเราเสียแต้มนะ บนนี้หรือเปล่าที่มันยิงนายเมื่อกี้ยัดระเบิดไปก่อนโดนไม่โดนไม่รู้รู้แต่ว่าระเบิดมีเยอะโอ้ยไม่โดนเลยแฮะ นี่เปล่า ไปไหนจ้า อ้าวไปไหนเฮ้ย กลับมาคุยกันก่อน เดี๋ยวต้องไว้อะไรให้น้อนหน่อยนะไม่น่าเลยน้อนโหคานกระดุกกระดิก <laughs> จัดการดิต่อยดิโอ้มีลูกสมุนใหม่คนแล้วมาต่อยให้เอาดิ เฮ้ย นั้นหมวย โอ้หมวยเปิดโคโน่ด้วย มากันสองหัวนะหัวนี่ดุกดิกเหลือเกินไปไหนเล่า อย่าเพิ่งวิ่งโอ้มันยิงยากนะ เอดับกระบอกเดียวโอ้ยิงไม่โดนใครเลย ยิงหมวยแทนก็ได้หมวยหายไปแล้ว วิ่งมายิงเหรอ วิ่งมายิงเหรออุ้ย เอา Help me อุ้ย thank you มากนอนใจ เดี๋ยวขอเคลียร์ตีเมื่อกี้ก่อนเอ้าเพื่อนผมลงไปหาแล้วมั้งน่ะเฮ้ย นี่เนี่ยอุ้ยตัวเมื่อกี้นี่ว่าหมวกคุ้นๆชื่ออะไรนะตัวเนี้ยไอตัวตรงต้นไม้อะลืมชื่อ ตัวที่เป็นนักร้องไอดอลน่ะ อุ้ยโดน <laughs> ไปไหนแล้ว โอ้ยเฮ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 ้ยหลังมาอีกเหรอใครอีกอะ ไอตัวนี้สงสัยจะชอบที่สูง ขึ้นไปอยู่ซักข้างบนเลยนะอยากดวลใช่เปล่า อยากดวลใช่เปล่า400เน็ตเน็ตเอ้า จบเลยเหรอโอ้กำลังมันเลย ไม่น่าเลยทุกคนที่โดนยิงร้องไห้ไว้อะไรให้2วินาที <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลายเพ้นหน้าร้องไห้หาป้าเธอเหลอโอ้หัวนี่โตทะลุจอแล้วดูน้ำตานะหยดใส่ปากเพื่อนน่ะติ๊ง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 อ๋อน้ำตานี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเค็มๆมันๆ <laughs>